แรกๆมองเหมือนว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ นะครับ แต่พอเราทำจริงๆนะครับ จากการที่เราบริหารพื้นที่จัดเก็บ บริหารคำสั่งซื้อ บริหารการสั่งซื้อ บริหารการวางแผนหลายสิบล้านที่เราจะเสียเนี่ยกลับเป็นกำไรของเรา โดยที่เราทำงานให้เป็นใช้คนให้เป็นใช้เทคโนโลยีถูกต้อง สวัสดีครับ ผมบุญชัย พานิชการ กรรมการผู้จัดการบริษัท นีโอคอสเมด จำกัด เราดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับ การรับจ้างผลิตเครื่องสำอางทุกประเภทนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Oral Care Skin Care Personal Care Hair Care และ Perfumery บริษัทเราได้รับมาตรฐานหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ISO 13485 ISO 22716 นะครับ GMP ฮาลาล รวมถึงตัว TGA มาตรฐานของทางออสเตรเลีย ส่งออกสินค้า ไปถึง 33 ประเทศทั่วโลก การได้เข้าสู่วงการเครื่องสำอางทำให้เรามองเห็นภาพว่าอุตสาหกรรมเครื่องสำอางเนี่ยมีอนาคตและมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าปัจจุบันคนเราเนี่ยดูแลสุขภาพมากขึ้น นี่คือจุดหลักในการที่เราดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเครื่องสำอางครับ ทุกครั้งที่เรายินดีมีความสุขกับตัวเลขการเจริญเติบโตของธุรกิจนะครับ ก็ทุกครั้งเหมือนกันครับที่จะได้เห็นแผนกคลังสินค้ามาบอกว่าที่จัดเก็บไม่พอแล้ว เราคิดถึงแต่ยอดขาย แต่เราไม่ได้คิดถึงคลังสินค้าว่าเขาต้องมารองรับกับการขยายกิจการเราที่มากขึ้น พอทางกองโลจิสติกส์กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม ได้เข้ามาจุดประกายว่าเราต้องมีความรู้ในการจัดการโลจิสติกส์นะครับในการที่จะพัฒนาบริหารคลังสินค้า เราจึงกระโจนเข้าไปเลยครับ เราค่อยๆซึมซับการเรียนรู้ ไปในแต่ละปีในแต่ละปี เริ่มจากนะครับเรามีการแยกคลังให้ถูกต้องก่อน ว่าอะไรเป็น dead stock อะไรเป็น slow moving อะไรเป็นตัว fast moving เราก็ได้เรียนรู้ถึงการบริหารคลัง การบริหาร rack การบริหาร location ทำให้เราสามารถได้พื้นที่ในการจัดเก็บเนี่ยมากขึ้น โดยที่เรายังไม่ได้ลงทุนอะไรเลย ถึงแม้demand จะมากขึ้น แต่เราจัดเก็บได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น accuracy ดีขึ้น เราสามารถ save เงิน ในการที่ต้องไปเช่าคลังสินค้าข้างนอกนะครับ ปีละหลายล้านบาท ไม่น่าเชื่อจากการที่ทำแบบที่ได้ความรู้จากกองโลจิสติกแรกๆมองเหมือนว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ นะครับแต่พอเราทำจริงๆนะครับจากการที่เราบริหารพื้นที่จัดเก็บบริหารคำสั่งซื้อบริหารการสั่งซื้อ บริหารการวางแผน เม็ดเงิน10ล้านเนี่ยที่เราจะเสียเนี่ยหลาย10ล้านที่เราจะเสียเนี่ยมันกลับเป็นกำไรของเราโดยที่เราทำงานให้เป็นนะใช้คนให้เป็นใช้เทคโนโลยีถูกต้องการเติบโตของบริษัทที่เป็น OEM ทุกครั้งที่มีการเติบโตอย่างที่ผมกล่าวในข้างต้นเราต้องไม่ลืมว่าคลังสินค้ามันต้องโตด้วยสร้างคลังสินค้าใหม่เรื่อยนั่นแสดงว่ามันต้องโตแบบก้าวกระโดดจริงๆแต่ถ้าโตแบบ 10% 20% ผมเชื่อว่าเราจะสามารถบริหารคลังสินค้าโดยที่ไม่ต้องสร้างคลังสินค้าใหม่ปัจจุบันเราส่งออกไปถึง33ประเทศทั่วโลกเราคงไม่หยุดที่33ประเทศ ฉะนั้นตัว SKU มันคงจะมากขึ้นตามวัตถุดิบมันจะมากขึ้นตามถ้าเราจัดการคลังสินค้าได้ดีนะครับเม็ดเงินต่างๆนะในการลงทุนมันจะน้อยลงแต่เราได้ประสิทธิภาพจากการบริหารจัดการมากขึ้นนี่คือหัวใจของการบริหารคลังสินค้าและการความรู้ของการทำโลจิสติกส์ ผู้ประกอบการรายใหม่ผมเชื่อครับทุกคนเริ่มต้นจากทำไงจะขายได้ดีทำยังไงจะเพิ่มยอดขายไม่มีใครสนใจคลังสินค้าหรอกครับขายอย่างเดียวไปก่อนแต่ฝากไว้ครับเมื่อคุณเริ่มขายดีเมื่อไหร่ อย่าลืม นะครับที่จะมาดูแลเรื่องการจัดการคลังสินค้าการขายนะฮะยอดขายราคาขายลบต้นทุนก็คือกำไรแต่ถ้าคุณบริหารคลังสินค้าได้ดีบริหารโลจิสติกได้ดีเม็ดเงินหรือเม็ดกำไรของคุณจะมากขึ้นไปจากกำไรปกติที่คุณเคยได้กำไรที่แฝงอยู่ครับมันจะกลับมาทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นทุกวันทุกวันจากการที่คุณได้มีความเข้าใจทางด้านนี้